อ่ะสวัสดีครับนักศึกษานะครับ วันนี้ก็มาบรรยายนะครับในเรื่องของการ วิชาการหาหุ้นตลาดนะครับหน่วยที่สองนะครับก็คือประเภทนะครับของข้อมูลนะฮะ ประเภทและแหล่งข้อมูลเอง นะถ้าเรา มีจัดการเรียนรู้เองนะครับ เราก็จะแบ่งได้ว่าอะไรที่เรียกว่าประเภทข้อมูล อะไรเรียกว่าแหล่งข้อมูล อะไรเรียกว่าสารสนเทศนะครับ อะไรเรียกว่าการจัดการ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งตามประเภทข้อมูลนะครับ เกณฑ์ในการใช้แบ่งข้อมูลเองนะแล้วก็แบบว่าข้อมูลที่มานะครับเราเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมินะหรือ primary data ก็คือข้อมูลที่จากการสัมภาษณ์การสำรวจการทดลองการทดสอบหรือการวัดจากกลุ่มตัวอย่าง อันที่สองครับข้อมูลจากทุติยภูมินะครับหรือ secondary data เป็นข้อมูลที่หน่วยงานต่างๆเองนะครับได้รับจากการจัดเก็บรวบรวมนะครับจากหน่วยงานอื่นอย่างเป็นระบบ นะครับถ้าเราแบ่งตามข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลเองนะก็จะมีข้อมูลเชิงปริมาณนะครับหรือข้อมูลเชิงตัวเลขนะครับข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับหรือข้อมูลลักษณะก็คือข้อมูลที่เป็นลักษณะของการบรรยายนะครับหรือสภาพแวดล้อมนะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มตัวอย่างนะครับถ้าเราก็แบ่งได้เป็นข้อมูลบุคคล ข้อมูลสิ่งแวดล้อมนะครับข้อมูลพฤติกรรม ถ้าเราแบ่งข้อมูลนะครับตามประเภทของข้อมูลนะครับที่ใช้ประโยชน์ก็มีข้อเท็จจริงนะครับความคิดเห็นความรู้สึกความเชื่อทัศนคติเหตุผลแล้วก็พฤติกรรมนะถ้าเราแบ่งตามข้อมูลทางการตลาดเองนะครับก็คือข้อมูลที่มาจากภายนอกธุรกิจนะครับเช่นผลการวิจัยจากสำนักงานต่างๆนะครับข้อมูลนะครับสถิตินะครับการเจริญเติบโตนะครับจากเศรษฐกิจนะครับธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารแห่งประเทศไทย ข้อมูลภายในธุรกิจเองก็เป็นข้อมูลที่ถูกจัดเก็บรวบรวมไว้ภายในองค์กรนะครับอย่างที่เป็นระบบไม่เป็นระบบ โดยข้อมูลเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับการค้านะครับยอดขายผลประกอบการกำไร ข้อมูลที่ได้จากการวิจัยการตลาดนะครับเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ธุรกิจเองต้องนำไปใช้นะครับในการดำเนินการนะครับจัดหาตัวเองหรือการจ้างให้บริษัทวิจัยต่างๆนะครับรับทำข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อทำ ที่ ธุรกิจต้องการนะครับระบบสารสนเทศทางการตลาดระบบสารสนเทศตลาดเองก็เรียกว่า Marketing Information System นะครับหรือ เอ็ม ไอ เอส นะครับเป็นการจัดระบบข้อมูลในการวางแผนด้วยระบบคอมพิวเตอร์การออกแบบซอฟต์แวร์การจัดเตรียมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อใช้ในการประมวลข้อมูลสำหรับการตัดสินใจนะครับโดยเฉพาะด้านสารสนเทศทางการตลาดสามารถแบ่งออกเป็นคือ ข้อมูลนะครับพื้นฐานนะครับหรือ Database นะครับข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายในภายนอกนะครับซึ่งเป็นข้อมูลทางด้านพื้นฐานนะครับที่ธุรกิจเองสามารถจัดเก็บรวบรวมข้อมูลนี้เอง ข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหารนะครับหรือ Marketing Decision Support นะครับหรือ เอ็ม ดี เอส เอส เป็นข้อมูลที่ได้ มีการจัดระเบียบวิเคราะห์นะครับแล้วก็จัดเก็บรวบรวมรายงานนะครับซึ่งผู้บริหารเองสามารถที่จะเรียกใช้ได้ทันทีตามที่ต้องการ โดยข้อมูลนะครับที่ได้รับนะครับนำใช้ในการวิเคราะห์นะครับทางการตลาดส่วนผสมตลาดนะครับตามที่ต้องการ ข้อมูลระบบเครือข่ายนะครับหรือ Transaction Based Information System เป็นข้อมูลถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมโยงกับข้อมูลภายในองค์กรนะครับทำให้ส่วนงานต่างๆเองสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับนำไปใช้ตัดสินใจในเบื้องต้นได้ ระบบเครือข่ายที่เรียกว่า Intranet การจัดการข้อมูลอย่างมีคุณภาพนะครับ ข้อมูลที่ธุรกิจได้รับเองนะครับจะต้องมีการจัดกระบวนการอย่างค่อนข้างอย่างมีเหมาะสมนะครับ อย่างเช่นการแสวงหาข้อเท็จจริง การนำข้อเท็จจริงที่เก็บไว้นะครับมาเปลี่ยนข้อมูลนะครับวิเคราะห์เองนะครับมาใช้ในการวิเคราะห์ทางสถิติ